ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ฝากเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท กับแคมเปญบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ฝาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน บุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี เป็นแคมเปญเด็ดจากธนาคารออมสินนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe สำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือนนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รายละเอียดเงื่อนไขการรับฝาก เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท และฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท สำหรับบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปก็สามารถที่จะฝากได้แล้ว และนิติบุคคลทุกประเภทก็ฝากได้เช่นเดียวกัน บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุดนะครับ การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทน สำหรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือนให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รับเวลารับฝากนะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด เงื่อนไขการถอนจะถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ ห้า เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่ณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุด ภาษีณที่จ่าย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี บุคคล นิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ย เมื่อฝากครบ ห้า เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีความแจ้งความประสงค์ไว้ณตอนเปิดบัญชีนะครับ เงินต้นและดอกเบี้ยก็จะเข้าตัวนั้นอัตโนมัติไม่ต้องไปถอนให้วุ่นวาย คำนวณดอกเบี้ยเงินฝาก เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือน เงินต้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จำนวนวัน ห้า เดือน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยที่รับ เจ็ดร้อยสามบาท ยี่สิบเก้า สตางค์นะครับ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย สรุปเงินต้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท บวกดอกเบี้ย เจ็ดร้อยสามบาท ยี่สิบเก้า สตางค์ เป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เจ็ดร้อยสามบาท ยี่สิบเก้า สตางค์นะครับ รับไปเลย รับไปเลย อัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายนะ สำหรับบุคคลธรรมดา ก่อนจากกันนะครับ กลับมาพบกับการคำนวณอัตราดอกเบี้ยในซีรีส์ของแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือนนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ได้ใหม่นะครับ ในทุกๆอาทิตย์นะ เราจะมากันนะครับ เพื่อผลัดเปลี่ยนเอาตัวเลขนะครับ มาคำนวณกันว่าเราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ถ้าเราฝากจำนวนเงินเท่านี้นะครับ ฝาก หมื่นหนึ่ง สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น นะครับ ได้เท่าไหร่ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ